กูลนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น iPad Pro หรือว่า iPad Air นะครับในการเล่นเกม ผมว่ามันเล่นของมันได้อย่างดีมากอยู่นะครับ ตัว อาร์ วี ผมลองเล่นเกมนะครับผมปรับได้สูงสุดกราฟิกสูงมากครับผม หรือว่าตัว พับ จี Mobile ปรับเป็น Ultra High Def สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay นะครับผมจะมารีวิวนะครับผม iPad Air ห้า ซี พี ยู เอ็ม วัน นะครับกับตัว Base Model นะครับที่ P นะครับผมซื้อมาตั้งแต่วันวางจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับ ก็คือผมซื้อมานะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมมีนาคมพศนะครับผม สองห้าหกห้า ครับผมในการใช้งานนะครับนี่เลยนี่ ประกันครับผมก็นับเป็น หนึ่ง ปีนี่ผมซื้อมาจริงๆครับ ตั้งแต่มันใช้งานมาครับเกือบๆประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วครับผมในการใช้งานเดี๋ยวผมจะมาพูดประสบการณ์นะครับผมในการใช้งานว่าเป็นไงบ้างครับ แบบชิวๆนะครับผมบางทีผมอาจจะพูดแบบตรงๆก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมก็รีวิวแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าบางทีนะครับผมไม่ถูกใจติ่งก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับผมนะครับก็จะรีวิวในเรื่องของการใช้งานในการเล่นเกมก่อน ว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างครับ ผมจะพูดถึงในการเล่นเกมตัว พับ จี Mobile อาร์ โอ วี หรือว่าตัว Free Fire Map หรือว่าตัว Apex Legends นะครับ ณ ปัจจุบันนี้มันเล่นเกมดีไหมครับผมในการใช้งาน ผมบอกเลยว่า ซี พี ยู เอ็ม วัน ครับตระกูลนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น iPad Pro หรือว่า iPad Air นะครับในการเล่นเกม ผมว่ามันเล่นของมันได้อย่างดีมากอยู่นะครับ ตัว อาร์ วี ผมลองเล่นเกมนะครับผมปรับได้สูงสุดกราฟิกสูงมากครับผม หรือว่าตัว พับ จี Mobile ปรับเป็น Ultra High Def หรือว่าเป็นตัวที่สูงสุดกว่านั้นครับผมสามารถปรับได้ แต่อย่าลืมครับผม เก้าสิบ frame rate หรือว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไม่สามารถปรับได้ เพราะว่าหน้าจอของ iPad ถึงเราปรับได้หน้าจอของมันปรับแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมหน้าจอ iPad ผมว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่เลย แล้วส่วนตัวนะครับผมที่ชอบอีกในการใช้งานเรื่องเกมนี่บอกเลยว่ารุ่นนี้หายห่วงเพื่อนๆทุกคนไม่ต้องซีเรียสอะไรจริงๆครับ iPad เนี่ยเล่นเกมไม่ต้องซีเรียสครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู ตระกูล เอ สิบสี่ เอ สิบห้า หรือว่าตัว เอ็ม วัน ครับซึ่งเป็นปัจจุบันนี้ของสมาร์ทโฟน หรือว่าของ iPad นะครับที่เป็นตระกูลของ A ตัวท็อปหรือว่าตัว M ท็อปเล่นเกมหายห่วงครับไม่ต้องซีเรียสเล่นเกมนะครับ สำหรับกล้องครับผมชอบมากครับ กล้องมันมี center stage กล้องหน้า เห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับว่ากล้องเห็นไหมครับ สมมติผม ทำการวิดีโอคอลนะครับผม นี่ เห็นครับว่ากล้องหน้าครับผมมันติดตามผมนี่เห็นไหมครับว่า ผมโยกซ้ายโยกขวาครับผมมันก็ตามเราโคตรดีเลยครับผมกับกล้องหน้า กับกล้องหน้า Center Stage นะครับผมของเจ้า iPad Air ห้า นะครับนี่กล้องหน้าเป็นเลนส์วายนะครับ สำหรับกล้องหน้าผมใช้งานมาผมอาจจะบอกว่าถ้าเรานะครับผมถ่ายในที่มืดก็ตามครับผมตาม step เลย noise เยอะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะครับว่าถ้าเราเปิดไฟนะครับผมเดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กก่อนนะครับผมปลั๊กสีดำผมอยู่ไหนครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กสมมุตินะครับผมถ้าเรามาในกรณีที่มีไฟนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับกล้องหน้ามันก็ปรับปรุงคุณภาพเพื่อใครนะผมบางคนอยากเอาไปไลฟ์สดขายของเนาะเห็นไหมครับว่าถ้าเราเอาไปใช้งานครับผมที่เป็นกล้องหน้าผมบันทึกให้ดูก็ได้ สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมมาทดสอบกล้องหน้านะครับผมกับตัว iPad Air ห้า ครับผมนี่ นี่ครับเห็นไหมครับว่าถ้าเรา
ผมมาทดสอบกล้องหน้านะผมกับ
มีไฟ
ตัว iPad Air ห้าครับผม
ช่วยนะครับผม กล้องมันก็จะไม่มี noise แต่ถ้าเมื่อไหร่ปิดไฟครับปิดไฟให้ผมหน่อยครับผม ปิดไฟ นี่ เห็นไหมครับว่าพอปิดไฟแล้วครับผม noise ในการใช้งานบนหน้าจอครับผมหรือว่าตัวกล้องครับผมเยอะมากครับผมนี่
พอปิดไฟแล้วครับผมนอยในการใช้งาน
เห็นไหมครับว่า
บนหน้าจอครับผมหรือว่าตัวกล้องครับผม
นอยนอยมันเยอะครับดังนั้น ผมแนะนำว่าให้เปิดไฟดีกว่าครับผมในการใช้งานนะครับเปิดเลยครับผมผมจะรีวิวด้วยการเปิดไฟนี่แหละเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องกล้องหลังครับกล้องหลังถึงว่าเป็นเลนส์เดียวแต่คุณภาพ
เยอะมากครับ
สิบสอง ล้านทำงาน ถือว่าดีมากครับสามารถถ่ายได้สูง สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับก็ถือว่าสามารถตัดต่อวิดีโอหรือว่าเอาไปทำงานในเรื่องวิดีโอได้แต่ลืมครับกล้อง iPad ก็คือ iPad ครับมันไม่สู้ iPhone อยู่แล้วครับผมในการใช้งาน noise ครับผมมันเกิด noise ถ้ามีที่แสงน้อยปั๊บ noise มันเยอะนะครับผมในการใช้งานครับอย่าลืมนะเปิดไฟด้วยนะครับผมเวลาถ่ายวิดีโอนะครับผมในการใช้งานอย่าหาทำเวลาถ่ายที่มืดครับแล้วคุณจะเจอ noise ที่เต็มเลยครับผมอาจจะเป็นการถ่ายวิดีโอที่คุณ noise มากทั้ง noise วิดีโอทั้ง noise เราด้วยแหละครับผมในการใช้งานนะครับ แล้วก็นะครับผมในการใช้งาน Facebook Twitter Messenger Instagram TikTok ผมถามคนที่เคยใช้ Air สี่ มาแล้วเขาบอกว่า Air ห้า เขาใช้แล้วเขารู้สึกว่าในการกดแอปพลิเคชันมันไหลลื่นกว่าเดิมครับผมในการใช้และผมทำการทดสอบมาแล้วผมว่ามันดีกว่าตัว Air สี่ อย่างเห็นชัดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมในความเร็วที่ผมเห็นนะครับกับตระกูล A มันจะตระกูล M นะครับผมถือว่าตอบโจทย์มากในการดู Netflix ครับสามารถดูได้เป็น แอล หนึ่ง ครับเป็นแบบ High Def Plus หรือว่า Full High Def หรือว่าเป็น Adobe Atmos นะครับสามารถรองรับแน่นอนครับในการใช้งานลำโพงสองตัวนี้ครับตอบโจทย์ผมมากครับเวลาเล่นเกมมันไม่บังมือผมครับเห็นครับเวลาจับลำโพงมันอยู่คู่ครับผมตรงนี้ สังเกตเพื่อนๆสังเกตไหมลำโพงมันจะมีลำโพงอยู่สี่ตัวนะครับตรงนี้ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ลำโพงจริงๆนะครับมันมีลำโพงตัวจริงแค่สองตัวอีกสองด้านครับมันคือการเจาะหลอกนะครับก็คือเพื่อให้ตัว iPad ตัว Air ห้า มันมีสมมาตรในการใช้งานของลำโพงครับแต่ผมมองว่า iPad รุ่นต่อไป มีสี่ลำโพงแน่นอนครับอันนี้ผมไม่ได้ไกลนะแต่ความรู้สึกอันนี้มันบอกครับว่า ปัจจัยหลายอย่างครับทำไมตัว iPad มีต้องมีเหตุผลครับว่าทำไมเจาะรู เข้าใจอยู่ว่าการออกแบบที่มันดีไซน์ที่มันเป็นแบบเป็นแบบกลางๆ หรือว่าการออกแบบที่ดี แต่ผมว่ารุ่นต่อไปอาจจะมีลำโพงที่ สี่ ตัวครับผม ในการใช้งานนะครับกับแอปพลิเคชัน Canva นะครับในการตกแต่งรูปภาพนะครับใน Procreate ผมว่ารุ่นนี้ครับมันไหลลื่นอยู่แล้วครับในการใช้งาน ผมใช้งานนะครับผมกับ Apple Pencil สอง ครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งานนะครับ แต่ครับผมบางคนครับผมอาจจะเจอปัญหานะว่าตัวปากกานะครับผมมันจะมีตัวคล้ายๆตัวสนิมครับผมบริเวณปากกาแนะนำว่าให้ติดฟิล์มนะครับผมบริเวณของปากกาด้วยครับเพราะว่าหลายคนเจอเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น iPad Pro iPad Air ครับมันจะมีคราบดำครับตรงตรงนี้ครับผมคราบดำตรงนี้แนะนำว่าใครใช้งานนานๆครับติดฟิล์มให้ตัวปากกาเลยครับเพื่อป้องกันคราบดำเห็นไหมครับว่าเห็นไหมครับว่าอันนี้ขนาดติดแล้วยังมีคราบดำเลยครับผมในการใช้งานอันนี้เรียวๆนะครับผมไม่ได้แบบไปเช็ดก่อนนะครับมาทำรีวิวนะครับอันนี้คือบอกเลยว่ามันเป็นไงบ้างเผื่อบางคนครับไปซื้ออย่างเงี้ยบางครับผมบางที่ถ้าเราอวยกันไปมันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมใช้จริงๆมันก็เป็นแบบนี้ครับแต่ผมรู้สึกว่าในการใช้งานจริงๆนะผมว่าตัวนี้ยังเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับการเล่นเกม การเอามาสอนหนังสือเอามาเรียนเอามาทำงานธุรกิจเอามาต่างๆครับในการใช้ Office สามหกห้า นี้ตอบโจทย์ผมมากผมใช้ Office สามหกห้า ผมทำการใช้กับตัว Mac นะครับผม Office สามหกห้า แล้วผมมาทำงานใน iPad เป็น Office สามหกห้า ถือว่าตอบโจทย์ผมมากเพราะว่าผมเสียหารกับเพื่อนครับเดือนละปีละประมาณสามร้อยกว่าบาทถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับกับการใช้งานนะส่วนนี้ครับ PrePlay ก็มารีวิวนะครับผมหรือว่าอัปเดตนะครับในการใช้งานตัว iPad Air ห้า ในปี สองพันยี่สิบสอง เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมครับกดกระดิ่งของพีด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม